นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงปรารถนาซาตานร้าย ตอนที่สิบเก้า หมอพูดอะไรครับ ผมงงไปหมดแล้ว เพลิงขมวดคิ้วหนักยิ่ง ได้หันไปมองคนที่หน้าซีด ที่เริ่มมีสีหน้าแดงระเรื่อ นี่ใบสั่งยา ให้ลูกน้องของนายหัวไปซื้อมา มันเป็นยาบำรุง หมอยังคงบอกอย่างอารมณ์ดี หมอบอกแล้วหันไปยิ้มกับสาวแก้มเรื่อบนเตียง ขณะที่กัลยาตีมือของชายหนุ่มที่ยังตีหน้างงไม่เข้าใจ ส่วนนี้ก็ยาแก้แพ้นะ นายหัว หมอชี้ที่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษยึกยือ ยาแก้แพ้ เขาทวนคำของหมอ ส่วนอันนี้เป็นยาบำรุงครรภ์ หมอชี้ที่ตัวหนังสืออีกบรรทัด ทำเอาคนบนเตียงยิ่งแน่ใจ แต่คนตัวโตยังทำหน้า งงจนดูเหมือนโง่งั่ง หมอ เมื่อกี้หมอบอกว่าอะไรนะครับ ครรภ์งั้นเหรอครับ หมอหัวเราะพออกพอใจ เธอท้องเหรอครับ ทีแรกเขาหน้าซีด ก่อนเขาจะหน้าแดงก่ำ มองทั้งหมอและเมียสลับกัน ใช่แล้ว หมอบอกยิ้มยิ้ม ชายหนุ่มอ้าปากค้างเหวอไปเลย ท้อง เขาลุกขึ้นยืนพรวดพราด ก่อนจะร้องดังลั่น แล้วอุ้มร่างเล็กๆของเธอเหวี่ยงไปรอบๆจนเธอต้องร้องกรีดกรีด และกอดคอเขาเอาไว้จนแน่น เธอทุบเขาแรงๆ เวียนหัวแทบจะอ้วกอยู่แล้ว คุณเพลิง ปล่อยเหมียวนะ เหมียวเวียนหัว เธอร้อง แต่เขายังหัวเราะ รีบวางเธอลง ขอโทษจ้ะ ขอโทษจ้ะ ผมมัวแต่ดีใจนะ บอกแล้วจูบเธอหนักๆ หอมแก้ม หอมผมของเธอวุ่นวายไปหมด กูจะเป็นพ่อคนละโว้ย คุณหมอหัวเราะ เมื่อได้ยินเขาตะโกน แต่งเมื่อไหร่ก็บอกหมอด้วยละกัน หมอกลับละพอดีนัดคนไข้ไว้ ครับ คุณหมอ เขารีบพาหมอไปส่งที่ประตู เรียกคนโวยวายจนดังเข้ามาในห้อง พักหนึ่ง กว่าที่เธอจะรู้ตัวทำให้กัลยารู้สึกไม่ดีเลย ทีแรกก็ดีใจอยู่หรอกที่เห็นเขาดีใจ ที่เขาจะมีลูก และไม่รังเกียจลูกของเธอ แต่เขาจะยอมรับเธอหรอ เมื่อสักครู่คุณหมอถามเขาเรื่องแต่งงาน แล้วเขาจะแต่งกับเธอหรอ หรือเขาแค่ต้องการลูกเพียงเท่านั้น ในเมื่อเธอเป็นเพียงแค่นางบำเรอของเขา มีแต่เธอที่รักเขาเท่านั้น หญิงสาวนิ่งคิดด้วยความกังวล คราวนี้ก็เรื่องลูก แล้วเขาจะทนอยู่ได้อย่างไร แล้วเธอล่ะจะทนอยู่อย่างไร หากทุกคนรู้ว่าเธอมีลูกกับเขา หญิงสาวนิ่งคิดไปนาน สับสนวุ่นวายจนเครียดไปหมด ตอนที่เพลิงเข้ามาในห้อง เขาเห็นกัลยากำลังเหม่อลอย มือเล็กๆของเธอวางอยู่ที่ท้อง สายตาของเธอคล้ายกับเด็กหลงทาง จนเขารู้สึกใจหาย เธอไม่รู้ว่าเพลิงเข้ามาในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ กระทั่งเขามานั่งที่เตียง เธอถึงเพิ่งจะรู้ว่าเขาเข้ามา เขายิ้มนิดๆ ดวงตาคมเข้มจ้องมองเธออย่างมีความหมาย เหมียว เรากำลังจะมีลูกแล้วนะ เขาจับมือของเธอขึ้นมาจูบอย่างแผ่วเบา เธอสบตาเขาแล้วอยากจะร้องไห้ เธอท้องจริงๆหรอ หลังจากที่หวั่นใจมาหลายวัน เพราะรู้ว่าเขาไม่คิดจะป้องกันเลย เธอแอบกลัวอยู่ลึกๆกับความคิดของเขา เธออาจอุ้มท้องไม่มีพ่อ หรือเขาอาจแค่ต้องการลูกของเธอ ตอนนี้อำนาจทั้งหมดขึ้นอยู่กับเขาแล้วนี่ เธอแทบจะไม่ดีใจเลย มันทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาดื้อๆ แต่เขาพยายามไม่ใส่ใจ เพราะก่อนที่หมอจะไปก็เตือนเขาแล้ว ว่าคนท้องมักมีอารมณ์แปรปรวนง่ายๆ เพราะคุณนั่นแหละ เพราะคุณไม่เคยคิดจะป้องกันเลย คุณทำเรื่องที่ยุ่งยากอยู่แล้วให้มันยุ่งยากไปกันใหญ่ แล้วฉัน แล้วพ่อของฉันล่ะ จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฉันกลายเป็นผู้หญิงที่คุณเบื่อ ฉันกลายเป็นผู้หญิงที่ท้องไม่มีพ่อ ขายหน้า ขายหน้าที่สุด เธอคิดอย่างน้อยใจ คับแค้นในอก ทีแรกก็รู้สึกดีที่เขาดีใจ ที่รู้ว่าเธอท้อง แต่ตอนนี้อารมณ์เศร้าหมอง คิดมากมันทำให้เธอสับสนปนเปไปหมด น้ำตาพลันทำท่าจะไหลอีกแล้ว เขาเองก็ไม่รู้จะพูดเช่นไร เขารู้แต่เพียงว่าเธอบริสุทธิ์ผุดผ่อง และเขาก็ทนุถนอมเธอมาก แม้กระทั่งมาถึงตอนนี้ เขาก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่คิดจะป้องกันเลยสักนิดเดียว ทั้งๆที่กับผู้หญิงอื่น เขาไม่เคยพลาด ไม่เคยลืมที่จะป้องกันเลย แต่กับกัลยา เขาไม่เคยยั้งคิด ผมไม่วิน ผมไม่มีวัน ปล่อยให้คุณท้องไม่มีพ่อหรอก ในเมื่อผมก็อยู่ตรงนี้ทั้งคน เขาบอก ทั้งพยายามดึงเธอมากอดไว้ แต่ถึงแม้เขาจะพูดอย่างนั้น กัลยาก็ยังสงสัยอยู่ดี ไม่มีอะไรมารับประกันให้เธอทั้งสิ้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ กินข้าวต้มร้อนๆ กินยาที่หมอสั่ง แล้วก็นอนพักผ่อนก่อนดีไหม ดูสิ หน้าของคุณยังซีดซีดอยู่เลย อย่าคิดมากเลยนะ กินข้าว แล้วก็ยาที่สั่งคงจะมาถึงพอดีเขาบอกพลางก้มลงจุมพิตหน้าผากของเธอแผ่วเบา พอเวลาผ่านไป เธอก็ได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะยาที่คุณหมอสั่ง มีฤทธิ์ทำให้เธอกินง่ายนอนง่าย อาการเวียนหัวค่อยๆหายไป หลังจากที่กัลยาตื่นขึ้นมา สาวใช้จะคอยเฝ้าดูแลเธออยู่ไม่ห่าง เธอไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน เมื่อถามคนรับใช้ก็บอกว่าเขาเป็นทำงานที่ค้างอยู่บนเกาะ เขาทำงานที่ค้างอยู่บนฝั่ง เธอได้รับโทรศัพท์ของเขาในตอนเย็น เขาเตือนให้เธอกินข้าว กินนม และไม่ต้องรอเขา เพราะเรื่องงานของเขายังคงติดพัน เพียงเท่านั้นเขาก็วางสายไป ความน้อยความน้อยเนื้อต่ำใจตีตื้นเข้ามา เขาไม่เคยหายไปไหนนานๆ แค่เธอท้องเขาก็เบื่อเธอแล้วหรือไง อยากจะคิดในทางที่ดีว่าเขาอาจทำงานจริงๆแต่ใครจะรู้ล่ะ แม้จะแอบน้อยใจอยู่ แม้จะแอบเสียใจ แต่เพราะฤทธิ์ยามันทำให้หญิงสาวหลับไปง่ายๆ มารู้สึกตัวตื่นอีกครั้งตอนที่ร่างใหญ่หนา ก้าวขึ้นเตียงมากอดเธอ ตัวของเขาชื้นนิดๆ มีกลิ่นสบู่หอมๆ เขาคงอาบน้ำมาจนสบายตัวแล้วสินะ เขากดจมูกหนักๆที่แก้มของเธอ ขอโทษนะจ๊ะที่ทำให้ตื่น เธอส่งเสียงครางในลำคอ กี่โมงแล้วคะ ตีสามจ้ะ นอนเถอะ เขากระซิบ จูบซับความหอมของเธออีกที เธอหันหน้าซบอกของเขา นอนขดเหมือนลูกแมวตัวน้อยๆ ได้ยินเสียงเขาหัวเราะหึๆในลำคอเบาๆ ก็คลายใจ พอรู้ตัว ว่าตัวเองท้องก็กินง่ายนอนง่าย มีแต่นมเท่านั้นที่กินแล้วรู้สึกผะอืดผะอม ไล่ปลายนิ้วแกร่ง เขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะไล่ปลายนิ้วแกร่งไปตามผิวนุ่มๆที่น่าทะนุถนอมของเธอ แม้ที่แก้มจะมีรอยแดงที่พี่สาวของเธอตบอยู่จางๆ แต่มันก็ดีขึ้นมาก พรุ่งนี้จะเป็นวันที่สดใสของเธอ เขาจะทำให้เธอไม่มีวันเป็นของคนอื่นไปได้ คนอย่างเขาอยากได้อะไรก็ต้องได้ พูดแล้วไม่คืนคำ แม้แต่โลกของเธอก็ไม่เว้น เช้าตรู่ เมื่อเขาจัดการให้กัลยาได้กินข้าว กินยาแล้ว เขาก็ไปขึ้นฝั่งตามปกติ แต่คราวนี้เขามีเรื่องต้องทำมากมาย เขากำชับให้สาวใช้ดูแลกัลยาให้ดีทุกฝีก้าว กัลยาไปส่งเขาที่ท่าเรือ เธอมีอาการเวียนหัวน้อยลง หลังจากที่คุณหมอจัดยามาให้ เขายิ้มเครียดๆ ไม่ได้บอกลาอะไร ไม่ได้อ้อยอิงให้มากความ ยิ่งทำให้คนที่รอคอยคำตอบ ยิ่งทำอะไรไม่ถูก เธอไม่รู้เลยว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องของเธอกับลูกเช่นใด เขามองเธออยู่นิ่งนาน ขณะเธอก็มองเขาจนสุดลูกหูลูกตา แต่เขาก็ทำเพียงแค่มอง จนเธอได้แต่น้อยใจ จบแล้วนะคะ เพลิงปรารถนาซาตานร้ายตอนที่สิบเก้านะคะ ตอนหน้าเป็นตอนจบแล้วเนาะ ก็ ขอให้ติดตามรับฟังนะคะ แต่ยังเขียนไม่จบหรอก แต่คิดว่ามันน่าจะจบได้แล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่เอ่อเขียนมาในช่องของความคิดเห็นหรือว่าในชุมชนนะคะ ตากราบขอบพระคุณมากค่ะ ก็ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะ ตายังฝากจ่ายเงินเดือนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ตาเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ยังไงจ๊ะ ก็ อย่าถือโทษโกรธเรื่องที่ ตาอ่านผิดอ่านถูกนะคะ มันก็อดไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเรียวจริงๆเนาะ มันสดจริงๆ ตา เขียนออกมาแล้วก็อ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ตามีเวลาตาก็ทำเลยนะคะ เนาะ เป็นประมาณนี้แหละ ยังไงก็หาตอนไหนไม่เจออย่าลืมนะคะ เข้าไปใน playlist ได้นะคะ แล้วก็เขียนความคิดเห็นมาได้นะคะ ใครที่อยากฟังนิยาย เอ่อ อยากช่วยตาในช่องทางอื่นๆก็ติดต่อมาได้ที่ เอ่อ Anutta แปดแปด นะคะ เป็นไลน์ของตาเองเนาะ ตาจะมีนิยายที่ขายในอีเมลนะคะ เป็นนิยายของ ท่านอื่นนะที่ใช้เสียงอ่านของตานะคะ ก็พูดคุยเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณเหลือเกินค่ะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ